สวัสดีค่ะ Nui Natta ตอนเช้าๆในหมู่บ้านนะคะ เงียบเงียบ ตรงนี้ก็เงียบดีค่ะ แต่ออกไปหน้าบ้านก็จะได้ยินเสียงรถ เพราะว่าเป็นถนนใหญ่นะคะ หมู่บ้านเล็กๆนะคะ ช่วงนี้หน้าร้อนนะคะ เขาก็คือต่อเติมทำสวนนะคะ บ้านนี้ทำสวนเพิ่งเสร็จนะคะ บ้านตรงเนี้ย แล้วก็อีกสองสามบ้านก็กำลังทำเนาะ ตัดต้นไม้ กิ่งไม้อะไรเงี้ยนะคะ คือเขาทำดีอะ ดูแล แอนนุ้ยก็มาอัปเกรดนะคะ อัปเกรดร่างกายเรานะคะ ตอนเช้า เดินถอดรองเท้า ฉันปลุก DNA ของฉันอะไรเงี้ยนะคะ ร่างกายฉันจำได้ ฉันยินดีต้อนรับแสงเข้าสู่ DNA ของฉัน คือเราต้องอนุญาตนะคะ เราอนุญาตให้ เราก็บอก คือร่างกายเรามีรหัสจำได้ทุกอย่างนะคะ แต่ว่าเราจะต้องอนุญาตให้เขา คือแบบคล้ายๆว่านำทางอะ การที่เราจะกลายเป็น คือแบบว่า ascension เนี่ยนะคะ เราจะต้องรวมจิต รวมร่าง แล้วก็รวมวิญญาณเข้าด้วยกันนะคะ ทีเนี้ยร่างกายเราหนาแน่นนะคะ เราจะต้องปลดปล่อยตรรกะ ปลดปล่อยอีโก้ออกไป ก็คือการที่เราปล่อยวางนั่นเองนะคะ ทำจิตให้สงบ เสร็จแล้วร่างกายเราก็จะมีพื้นที่ให้สำหรับจิตวิญญาณของเรานะคะ เพราะว่าวิญญาณของเราเนี่ยใหญ่มาก ไม่สามารถเข้ามาได้นะคะ ก็คือแอนนุ้ยเวลาฟังคนที่เขาเสียชีวิตแล้วก็กลับมาอีกรอบหนึ่งมาเล่าให้ฟังนะคะ เวลาเขาออกไปแล้วเขารู้สึกสบาย ไม่มีความเจ็บปวด พอกลับเข้ามาร่างอีกครั้งหนึ่งเขารู้สึกอึดอัดนะคะ เพราะว่าร่างกายเราหนาแน่นเต็มไปด้วยตรรกะนะคะ เราจะต้องปล่อยวางก่อน แล้วก็นก แล้วก็มีพื้นที่ให้กับจิตเข้ามารวมกันนะคะ วิญญาณนั่นเองนะคะ จิตแล้วก็วิญญาณนะคะ แต่หัวใจเราเนี่ยจะเป็นผู้นำทางนะคะ คือมันก็ซับซ้อนนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้ว คือเราต้องปล่อยวางนะคะ อันนี้ก็คือหลักที่นุ้ยคิดว่าใช่นะคะ ก็คือแบบ อนุ้ยก็กำลังทำนะคะ คือแบบเรารู้สึกเห็นเลยอะเรารู้สึกเลยนะคะว่าชีวิตเราเปลี่ยนไปนะคะ ตั้งแต่แค่เดือนเดียวอนุ้ยทำนะคะ เพราะว่าทำตั้งแต่เดือน ต้นคือปลายเดือนเมษาวันที่ 20 นะคะ แล้วก็ตอนนี้ก็วันที่ 22 แล้ว พฤษภาเนาะ คือเห็นผลเร็วมากเลยอะค่ะเรารู้สึกสบายใจ เราอนุญาตให้ร่างกายเราอะจำได้จำได้จำรหัสได้นะคะ เพราะว่าแสงโซล่าเนี่ย อยู่รอบๆตัวเรานี่แหละค่ะ แล้ว เราอนุญาตให้ ร่างกายเราเนี่ยจำ รหัสได้แล้ว ก็ไปกระตุ้น DNA ก็คือไป เราอนุญาต ให้ทุกอย่างมันเกิดขึ้น ถ้าเราปล่อยวางได้นะคะ เรามีแต่ความรัก เรา คือไม่มีอารมณ์โกรธแค้นแล้วอะไม่มีอารมณ์ที่ว่าตัดสินคนอื่น ไม่มีอารมณ์ ตำหนิคนอื่น คืออนุ้ยสังเกตนะคะ คือถ้าเกิดสมมติว่าเราสังเกตอารมณ์เรามันมีอะไรอนุ้ยก็จะถาม ถ้ามันมีอารมณ์ที่ไม่ดีเข้ามาอนุก็จะถามว่า นี่คือความเชื่ออะไรที่ทำให้ฉันเกิดอารมณ์แบบนี้อะไรเงี้ยนะ นะคะ วันนี้อนุ้ยก็ไม่มีอะไรมากนะคะ ก็คือตื่นเต้นนะคะที่ว่าเราอะ ร่างกายเราเนี่ยมีรหัส ที่จำได้ทุกอย่างนะคะ มีความทรงจำอะไรตั้งแต่ชาติปางก่อน หรือว่าเรามีอะไรที่ไม่ดีอะเราก็ ถ้าเรารู้แล้วเราก็ปลดปล่อยนะคะ ฉันปลดปล่อย สิ่งไม่ดีออกจากร่างกาย ฉันรับแต่สิ่งดีๆอะไรเงี้ยนะคะ โอเคค่ะ วันนี้อนุ้ยไม่มีอะไรมากมายนะคะ คือช่องอนุ้ยเนี่ยอาจจะ ไม่ตื่นเต้นนะคะ ไม่ตื่นเต้น แต่ไม่ตื่นเต้นเหมือนข่าวลบเนาะพวกข่าวทรัมป์ ข่าว ไฟมืด ข่าว economy จะล้มข่าว XRP อนุ้ยก็หยุดติดตามนะคะ เพราะว่าอนุ้ยจะปล่อยวางทุกอย่างเสร็จแล้ว คือเรื่องเงินเรื่อง ทุกอย่างถ้าเกิดสมมติว่าเราปรับร่างกายเรา แล้ว ให้สมดุล ให้มีแต่ความรักให้เป็นแบบที่เราต้องการน่ะเราก็จะดึงดูดได้ทุกอย่างนะคะ เราจะดึงดูดสิ่งที่เราต้องการเพื่ออยู่ในบนโลกนี้ อย่างมีความสุขนะคะ ซึ่งอนุยก็คิดว่าอนุยทำได้ระดับหนึ่งนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกคนที่ยังติดตามอนุยอยู่ เพราะว่า แสดงว่าเราเป็นครอบครัวแสงนะคะ เราเป็น ครอบครัวจิตวิญญาณที่มาทำงานร่วมกันนะคะ เพราะว่า เราทำงาน ในตัวเรานี่แหละ เพื่อที่จะ มีออร่า เพื่อที่จะส่งคลื่น คลื่นที่สูงเนี่ยไปทั่วจักรวาลนะคะ ไม่ใช่เฉพาะตรงที่เราอยู่ ไม่ใช่เฉพาะตัวเรา ถ้าเราสูง ถ้าคลื่นเราสูงเนี่ย เราก็จะส่งคลื่น ไปรอบจักรวาลเลย มันไม่ใช่เล็กๆนะคะคุณ คือคนสำคัญ ว้าว นกค่ะ นกสีแดง นกสีแดงสองตัวนะคะ ตัวหนึ่งปากแดง ตัวหนึ่ง ตัวแดงทั้งตัวเลย เราเห็นนกเห็นผีเสื้อนะคะ แสดงว่าเป็นนางฟ้านะคะ คอยกำลังช่วยเราอยู่นะคะ เหมือนกับ อะไรอะ แม้แต่ขนนกนะคะ ถ้าเราเห็นขนนก เห็นตัวเลข แสดงว่าเรามีผู้ช่วย นำทางอยู่นะคะ โอเคค่ะ หนุ่ย สั้นๆแค่นี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ